โอเคครับด้านหลังก็จะเป็นการปล่อยน้ำแบบนี้นะครับ เป็นสามท่อนะครับไปทีละสามร่องครับ นี่น้ำผมใกล้จะหมดแล้วเลยจอดปล่อยให้มันหมดครับ รดอ้อยอ้อยเอามารดอ้อยต่อลองรดดูไม่เปลืองครับไม่เปลืองเหมือนอ้อยปลูกใหม่นะครับเพราะว่าดินมันมันรดไปน้ำมันซึมลงไปเลยครับ อ้อยต่อดี รด ก็ว่าน้ำแรงอยู่นะครับแต่ว่าตอนเอาไปรดอ้อยที่ปลูกใหม่นะมันเหมือน น้ำน้อยครับ พอมาดินดินที่ไม่ได้ไถนี่มันจะไหลถือว่าโอเคแล้วครับน้ำไหลแรงนะครับ สบายสบายแล้วครับแรงมากก็ไม่กลัวแล้วครับทีนี้ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ นี่แนวทางนะครับนี่